สวัสดีครับ ผมช่างสิงห์เมืองมะขามหวานนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูมีด บางส่วนนะครับ ที่ผมทำไว้ ในสต็อกนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้าง ดูเล่มแรกนะครับ เล่มแรกจะเป็นเหน็บใบข้าวนะครับ ใบ 13 นิ้วนะครับ เล่มนี้ ด้ามกันนะครับ ปลอกคอสแตนเลสหัวท้าย มาพร้อมฝักครับ ไม่หลุดนะครับ สะพายได้ครับ รู เจาะไว้สำหรับสายสะพาย ต่อไปจะเป็นมีดเหน็บนะครับ มีดแหลม มีดเหน็บทองอ้วนนะครับตัวนี้ ใบ 2.8 นิ้วนะครับ เกือบ 3 นิ้ว ผิวไฟ ยาว 10 นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ก็จะมาพร้อมฝักเหมือนกัน เจาะรูสำหรับร้อยสายสะพายนะครับตัวนี้ เหล็กแหนบนะครับ 2 เล่มเมื่อกี้นี้ เล่มนี้จะเป็น เหล็กแบริ่งนะครับ ของรัสเซียหรือเหล็กตลับลูกปืนครับ เป็นงานลูกค้าสั่งไว้นะครับรอลูกค้ามารับ พร้อมฝัก เป็นทรงเหน็บกูขานะครับทรงคล้ายๆกูขา เล่มนี้จะเป็นทรงคล้ายๆเหน็บมงนะครับ เล่มนี้ไม่มีฝัก เล่มนี้จะกึ่งแลมโบ้นะครับแต่หัวจะเป็น หัวแหลมนะครับ ด้ามฟูแทงครับตัวนี้เหล็กแหนบ เล่มนี้จะเป็นหัวตัดบ้านๆครับ ใบ 11 นิ้ว ราคาประหยัดครับเล่มนี้ สั่งทำที่650 บาทนะครับ เหล็กแหนบครับงานรับประกันทุกเล่มครับ ตะไบครับสำหรับหั่นเนื้อสเต็กนะครับทรงคล้ายๆมีสเต็ก พันด้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แร่อีกเล่มหนึ่งครับ เหล็กเม็ด ลูกปืนนะครับ อันนี้เม็ดกลมๆมัน งานสั่งครับรอลูกค้ามารับพร้อมฝัก มีหลายแบบนะครับ งานจะแตกต่างกันไป แล้วแต่ ลูกค้าจะสั่งหรือท่านที่ชื่นชอบแบบไหนก็ ติดต่อมาได้นะครับ เล่มนี้จะเป็นทรงงานครัวนะครับ ฟันไม้ได้นะครับ อันนี้เล่มนี้ก็ฟันไม้ได้คมบางๆแต่ก็ฟันได้ คมหวานๆครับ อันนี้ก็จะเป็นแร่เหมือนกันนะครับ ด้ามเป็นไม้ตะเคียนทองนะครับ น้ำหนักเบา เนื้อแน่น สำหรับท่านที่ชื่นชอบงานมีดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ครับผม